สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านีมาพามาทำต้มปลากับข้าวเพื่อสุขภาพ ที่ไม่ง่ายแต่ได้สุขภาพดีมาง่ายๆค่ะ ปลาช่อนตัวโตๆญาติเอามาให้ทำมาเรียบร้อยค่ะ เครื่องหอมก็จะมีผักชีฝรั่งผักชีไทยใบกะเพราค่ะ หอมกระเทียมข่าพริกก็จะคั่วเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ มะเขือเทศจากต้นของเราเองค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศเก็บจากตรงนี้ค่ะ ส่วนใบตะไคร้ที่เหลือเราก็ไว้ต้ม แบบเวลาต้มหอยต้ม พวกขาหมูอะไรประมาณนี้เอาไปต้มลวกไว้ก่อน ส่วนหัวตะไคร้ที่ตัดออกจะไปปักตรงดินแฉะๆให้มันขึ้นมาใหม่ค่ะ ใส่ซุปก้อนและเกลือด้วยนะคะ ส่วนพริกที่คั่วเอาไว้ใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวใส่พร้อมเดี๋ยวจะเผ็ดเด็กทานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหลานๆทานไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆดูผักบุ้งในสระป้านีนะคะ ที่ไปเก็บมาวันก่อน เยอะมาก ถ้าวันไหนท้องอืดๆก็จะเอามาต้ม แล้วก็ทานแกล้มเป็นเครื่องเคียงของกับข้าว ทานกับต้มปลาก็ได้ ทานกับกับข้าวอะไรก็ได้ทุกอย่างกับน้ำพริกกับอะไรก็ได้ เป็นยาระบายชั้นดีเลยค่ะ ผักบุ้งแดง จะทานประจำค่ะ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเพื่อนๆ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าทำเอง ชูรสชูกลิ่นแซ่บๆพอเดือดได้ที่สักพักหนึ่งเราก็ใส่ปลา ใส่ปลาเลยไม่ต้องคนนะคะหอมหอมน้ำปลาร้าหอมเครื่องสมุนไพรโอ้ยหอมหอมหอมมากๆ เมื่อกี้ลืมให้เพื่อนๆดูค่ะ ในส่วนของเครื่องหอม อย่างผักชีฝรั่งใบกะเพรานี้ต้องใส่ก่อนใส่ปลาค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็ไว้โรยทีหลังค่ะ ระหว่างรอต้มปลาก็เอาผักบุ้งมาสะดุ้งน้ำมันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปคั่วกับน้ำมันนิดๆให้หอมก่อน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ระหว่างรอต้มปลานะคะ กับข้าวง่ายๆ ใช้เตาถ่าน หอมมาก หอมเครื่องปรุง หอมสมุนไพร หอมกลิ่นปลาร้านิดๆ โอ้ย อร่อย อร่อยมากๆ เพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวจะใส่เห็ดกับมะเขือเทศตามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ที่ไม่ง่าย สไตล์ป้านี แต่ได้สุขภาพดีๆ กลับมามากมายค่ะ มีหัว มีพุง มีเนื้อ จะแบ่งไปทำบุญ แล้วก็แบ่งให้น้าสาวที่อยู่บ้านใกล้ๆ วัดค่ะ แบ่งสามส่วนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ รักมากๆ ค่ะ รักคนดูค่ะ อุ๊ย หอมมากๆ ค่ะเพื่อนๆ หอมจริงๆ หอมมาก หอมมายค่ะ ใส่ขมิ้นเยอะ ขมิ้นในช่วยในด้านเคลือบกระเพาะ ในด้านรักษากรดไหลย้อนค่ะ